เมื่อปี 1987 เกิดแผ่นดินไหว มหาเจดีย์ที่สร้างครอบห้องลับใต้ดินพังทลายลง ค้นพบสิ่งมหัศจรรย์ที่อยู่ภายใต้ฐานเจดีย์ของวัดฝ่าเหมิน งานพุทธศิลป์ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังจำนวน 2-3 พันชิ้น หนึ่งในนั้นก็คือคทาทองคำที่ใช้ในการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดฝ่าเหมินเข้าไปสู่มหานครฉางอานวัตถุโบราณชิ้นสำคัญอีกชิ้นหนึ่ง พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นถูกบรรจุไว้ในชุดหีบบรรจุพระธาตุหีบศักดิ์สิทธิ์จำนวน 8 กล่อง แต่ละชั้นสร้างคอนเซปต์ตามความเชื่อทางด้านพุทธศาสนา หีบทั้ง 8 ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดฝ่าเหมินเป็นการรวมกันของศิลปกรรม พุทธธรรม และราชสำนักในยุคทองของราชวงศ์ถัง เปรียบเสมือนพระบรมสารีริกธาตุอยู่ใจกลางจักรวาลแห่งโพธิปัญญา สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ Around the World กลับมาพบกับคุณฟัง วันนี้เราจะพูดถึงวัตถุโบราณชิ้นสำคัญของราชวงศ์ถังอีกชิ้นหนึ่ง ที่บรรดาสมาชิกของ Around the World ได้ไปพบเห็นมา งานศิลปะชิ้นนี้อยู่ที่พิพิธภัณฑ์ในวัดฝ่าเหมินที่ประเทศจีน วัตถุโบราณชิ้นสำคัญที่เราจะพูดถึงในวันนี้ ก็คือกล่องหรือว่าหีบที่ใช้บรรจุข้อนิ้วของพระพุทธเจ้า
Around the World ภูมิใจนำเสนอ Very Good โปรตีนแผ่นกรอบ ขนมขบเคี้ยวรสชาติดี อร่อย ถูกใจทุกวัย โปรตีนมีประโยชน์มากมายต่อร่างกาย เสริมสร้างกล้ามเนื้อ Very Good ขนมที่อร่อยและมีประโยชน์ ใน 1 ถุงมีโปรตีนสูงกว่า 30 กรัม มีให้เลือกอร่อย 2 รสชาติ รสคลาสสิก และรสวาซาบิ กรอบอร่อย ได้ชิมแล้วคุณจะลืมขนมขบเคี้ยวทุกอย่างในโลกไปเลย 1 ถุงบรรจุใหญ่ๆ เต็มๆ ถึง 80 กรัม ราคาถุงละ 95 บาท พิเศษ สั่งซื้อช่วงแนะนำวันนี้ถึง 31 ธันวาคมนี้ 10 ถุงในราคาแนะนำเพียง 700 บาท หรือ 20 ถุงเพียง 1,250 บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ สั่งซื้อได้ที่ 021146777 021146777 หรือ Line @TopShopping
ที่วัดฝ่าเหมินนั้นเวลาเก็บรักษาพระบรมสารีริกธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นก็เป็นธรรมดาที่จะต้องบรรจุไว้อยู่ในบรรจุภัณฑ์ที่มีความงดงามมีความหมาย สมัยก่อนเนี่ยอาจจะเป็นไม้หอม แต่ว่าต่อมาเนี่ยมีการสร้างงานศิลปะที่เป็นเงินเป็นทองเป็นหยกหุ้ม หรือว่าบรรจุสิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้เอาไว้ตลอดระยะเวลาหลายพันปีที่ผ่านมา แต่หลังจากที่มีการค้นพบห้องลับใต้ดินในวัดฝ่าเหมินเมื่อปี 1987 และพบว่าที่นี่เนี่ยมีพระบรมสารีริกธาตุแท้ประดิษฐานอยู่ ค้นพบการบรรจุอยู่ในกล่องที่สวยงามจำนวน 8 ชิ้น ท่านผู้ชมนึกถึงตุ๊กตาแม่ลูกอ่อนนะครับที่มีตั้งแต่ตัวเล็กๆไปจนถึงตัวใหญ่ แต่อันนี้เนี่ยทั้งหมดเนี่ย8กล่อง คือพูดง่ายว่าเปิดกล่องแรกออกมาเนี่ยนะกว่าจะเจอพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยต้องเปิดไปอีก8กล่อง เขาก็ได้นำมาศึกษาวิจัยว่าแต่ละกล่องนั้นมีความคิดในการจัดทำเนี่ยอย่างไรบ้าง ซึ่งมหัศจรรย์มาก พระธาตุของพระพุทธเจ้านั้นเนี่ยจะถูกบรรจุไว้ในชุดหีบบรรจุพระธาตุซึ่งแต่ละชั้นเนี่ยนะฮะก็จะมีการสร้างคอนเซปต์ตามความเชื่อทางด้านพุทธศาสนา เวลาเราไปที่พิพิธภัณฑ์ของวัดฝ่าเหมินเนี่ยเราจะเห็นหีบทั้ง8นั้นเนี่ยจัดแสดงอยู่ หีบชั้นที่1ทำจากไม้หอมแกะสลักภาพของพระอมิตตภาพระพุทธเจ้าและภาพสวรรค์สุขาวดีปัจจุบันเนี่ยหีบชิ้นนี้เนี่ยผุพังเหลือแต่เพียงบางส่วนหีบชั้นที่2ทำจากเงินมีฝาเป็นรูปพระอินทร์4องค์เป็นหีบเงินที่หุ้มซ้อนอยู่ภายในหีบไม้หีบชั้นที่3เป็นหีบเงินธรรมดาไม่มีลวดลายแกะสลักหีบชั้นที่4เป็นหีบทองคำแกะสลักภาพพระศากยมุนีพระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมหีบชั้นที่5เป็นหีบทองคำบริสุทธิ์แกะสลักลายดอกบัวและลายก้านเถาอย่างงดงามหีบชั้นที่6หีบชั้นที่7เป็นหีบทองคำประดับอัญมณีใช้อัญมณีและไข่มุกหลากสีเป็นเครื่องประดับประดับด้วยลายกลีบบัวและดอกไม้เงินสลักลวดลายละเอียดแสดงถึงฝีมือช่างระดับสูงในราชวงศ์ถังด้านในเนี่ยจะบรรจุเครื่องหอมน้ำอบและดอกไม้แห้งเป็นการสื่อถึงสุคติโลกหรือโลกทิพย์แห่งพระสักยมุนีหีบชั้นที่8เป็นหีบทองคำขนาดเล็กที่สุดอยู่ชั้นในสุดมีประตูเปิด4ทิศสื่อถึงเจดีย์ทองคำ4ทิศอันเป็นสัญลักษณ์ของจักรวาลพุทธศาสนาใช้เก็บพระธาตุแท้โดยตรงรูปทรงเล็กและละเอียดที่สุดแสดงถึงความบริสุทธิ์แห่งธรรมกาย มีการสลักภาพพระโพธิสัตว์พระอรหันต์และยันพุทธตันตระไว้อยู่บนหีบเหล่านี้จัดเรียงจากวัสดุหยาบไปหาประณีต คำอธิบายเชิงสัญลักษณ์ของหีบทั้ง8มีคำอธิบายว่าไม้หอมหมายถึงโลกแห่งพุทธภูมิสัญลักษณ์แห่งการเกิดปัญญา เงินคือความบริสุทธิ์และศรัทธาภาวนาอันสงบ ทองคำคือพลังแห่งโพธิจิตและการตรัสรู้ ทองประดับอัญมณีหมายถึงพระธรรมอันประกอบด้วยปัญญาและเมตตา ทองสี่ทิศหมายถึงความเป็นอนันต์ของพระธรรมสี่ทิศแห่งสัจจะ หีบทั้ง 8 ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุที่วัดฝ่าเหมินเป็นการรวมกันของศิลปกรรม พุทธธรรม และราชสำนักในยุคทองของราชวงศ์ถัง แสดงให้เห็นถึงแนวคิดธรรมะซ้อนธรรมะ เป็นการเผยแพร่พระธรรมจากภายในสู่ภายนอก เปรียบเสมือนพระบรมสารีริกธาตุอยู่ใจกลางจักรวาลแห่งโพธิปัญญา นั่นคือความหมายของหีบทั้ง 8 ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุถือเป็นของบูชาที่สำคัญที่สุดในห้องใต้ดินวัดฝ่าเหมินที่มีการขุดค้นพบเมื่อปี 1987 ท่านผู้ชมครับนี่ก็คือ งานทางด้านพุทธศิลป์ชิ้นสำคัญที่มีค่าสูงสุดชิ้นหนึ่งที่พวกเราได้ไปพบกันมานะครับในทริปที่พวกเราเดินทางบนเส้นทางสายไหมโดย Around the World กับสมาชิกเนี่ยก็ได้ไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ที่วัดฝ่าเหมินมาหลายครั้งนะครับ แล้วก็เที่ยวนี้เราได้เก็บรายละเอียดของวัตถุโบราณในแต่ละชิ้น มานำเสนอมาบอกเล่าสู่กันฟังตั้งแต่คทาทองคำที่ใช้ในพระราชพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุจากวัดฝ่าเหมินไปสู่เมืองฉางอาน แล้วก็มาถึงตอนนี้นะครับ พูดถึงหีบศักดิ์สิทธิ์ที่ใช้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแท้ ซึ่งเชื่อกันว่าเป็นพระบรมสารีริกธาตุจากชมพูทวีปที่เดินทางมาถึงประเทศจีนอย่างแท้จริง หีบทั้ง 8 นั้นก็มีรายละเอียดคร่าวๆที่น่าสนใจอย่างที่ผมเล่าสู่กันฟัง และโอกาสหน้าผมจะมาเล่ารายละเอียดลวดลายและแนวคิดการแกะสลักพระโพธิสัตว์พระพุทธรูปลงรายละเอียดแต่ละชิ้นแต่ละอันให้กับทุกท่านได้ฟังกันนะครับโปรดติดตามนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Very Good โปรตีนแผ่นทอดกรอบรสวาซาบิและรสคลาสสิก ขนมดีมีประโยชน์โปรตีนสูง สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ช่วยเราช่วยเกษตรกร ข้าวหอมมะลิและข้าวไรซ์เบอร์รี่ทุ่งกุลาจาก Around the World สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์ ชุดผลิตภัณฑ์บำรุงผิวชิลระดับพรีเมียม ประกอบด้วยมอยเจอไรเซอร์ เซรั่มและครีมกันแดด สั่งซื้อได้ทุกช่องทางออนไลน์